ในรอบ 20 ปีมานี้เจ้าสมรภูมิเลือกตั้งคือพรรคเพื่อไทยนะครับไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับชนะมาตลอดไม่ว่าในยามที่มีการยึดอำนาจคนเห็นว่าทักษิณเนี่ยถูกกลั่นแกล้งถูกใส่ร้ายโดยไม่เป็นธรรมก็เกิดความสงสารโดยเฉพาะคดี112เนี่ยที่คณะกรรมการเห็นว่าไม่ควรฎีกาเนี่ยล้มมติไปฎีกาเข้าเมื่อกระแสเสื้อแดงฟื้นกระแสไก่เชน fever กระแสสงสารทักษิณมาประดังเข้าเนี่ยมันก็เกิดกระพือโหมทั่วประเทศสิครับ
อาจารย์ครับผมขออนุญาตย้ายไปเรื่องประเด็นในประเทศซึ่งตอนนี้เรามีสถานการณ์ที่เรียกว่าการเลือกตั้งแล้วก็การเลือกตั้งเนี่ยมันเข้มข้นมากเลยตอนนี้มีการดีเบตมากมายซึ่งผมฟังแล้วก็ยังค่อนข้างจะกังขานิดนึงนะฮะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยโดยดร.เชนเนี่ย จะมีปาฏิหาริย์หรือว่าจะมีอะไรฮะทำให้ดร.เชนสามารถขึ้นมาดำรงตำแหน่งนายกได้ครับ
คือก่อนอื่นนะครับต้องศึกษาประวัติศาสตร์การเลือกตั้งของประเทศก่อน ในรอบ 20 ปีมานี้เจ้าสมรภูมิเลือกตั้งคือพรรคเพื่อไทยนะครับ
ครับ
ในรอบ 20 ปีมานี้เนี่ย มีการเลือกตั้งหลายครั้ง พรรคเพื่อไทยไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับชนะมาตลอด
ครับ
แม้กระทั่งยามที่มีถูกยึดอำนาจ เขาถูกยึดอำนาจในปี
ฮะ
2549 นะครับ ยุบพรรค แล้วให้กรรมการบริหารพรรคนะครับเว้นพรรคการเมืองเนี่ย100 กว่าคน
ครับ
จำได้ไหมครับ100 กว่าคนสสถูกบี้ให้ออกจากพรรคไปอยู่พรรคอื่น
ตองหนึ่งฮะ
และพอเลือกตั้งไปไงพรรคเพื่อไทยชนะอีก ต่อมา รัฐประหารปี 57 นะครับ ก็ ยุบพรรคเขาอีก และทำเหมือนเดิมอีกนะครับไปบี้แกนนำพรรคสสพรรคเนี่ยให้ย้ายออกจากพรรคไปอยู่พรรคอื่น แล้วก็กีดกันสารพัดเรื่อง กล่าวหาสารพัดเรื่อง พอเลือกตั้งเข้าก็แพ้พรรคเพื่อไทยอีกใช่ไหมครับ
ครับ
นั่นหมายความว่าสถานการณ์หลังยึดอำนาจ2 ครั้งเนี่ยการเลือกตั้งก็ยังแพ้พรรคเพื่อไทยเอาละ ในกรณีแย่งชิงอำนาจโดยทางการเมือง เมื่อยุบพรรค พลังประชาชนแล้วเนี่ยจากรัฐบาลสมชายนะครับ ก็ได้มีการชิงอำนาจทางการเมืองกันมีการตั้งรัฐบาลในค่ายทหาร โดยกลุ่ม3 ป.ร่วมกับเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์คุณสุเทพเทือกสุบรรณ และเจ้าสำนักเขากระโดง ตั้งรัฐบาลขึ้น ก็ตั้งได้สำเร็จถูกไหมครับตั้งในค่ายทหารนั่นหมายความว่า ในยามที่คณะคสช.เขามีอำนาจสูงสุดก่อนยึดอำนาจนะครับมีอำนาจสูงสุดทั้งในทางการเมืองในทางการเงินในทางการทหารเนี่ยสามารถชิงอำนาจจากพรรคเพื่อไทยมาตั้งรัฐบาลได้สำเร็จ ก็เป็นรัฐบาลอยู่2 ปีก็คิดว่า เขาแยกคุมอำนาจรัฐถืองบประมาณอยู่คุมข้าการทั้งหมดอยู่ เลือกตั้งก็ต้องชนะแน่นอน และพรรคสสพรรคเพื่อไทยเนี่ยถูกกระทืบออกจากพรรคเยอะแยะไปหมด ก็เลือกตั้งและเป็นยังไงครับ แพ้พรรคเพื่อไทยอีกคุณยิ่งลักษณ์มาเป็นนายก นั่นก็หมายความว่าประวัติศาสตร์การเมือง 20 ปีมานี้ เจ้าสมรภูมิเลือกตั้งตัวจริงคือพรรคเพื่อไทย ไม่ว่าในยามที่มีการยึดอำนาจหรือไม่ใช่ยึดอำนาจก็แล้วแต่หรือต่อเนื่องก็แล้วแต่นะครับเขาชนะมาตลอดทีนี้มาคราวนี้ ก็ยึดอำนาจจากรัฐบาลอุ๊งอิ๊งไปหน้าตาเฉยถูกไหมครับ ยึดไปปั๊บก็ตั้งรัฐบาลในคืน28วันที่29ก็ตั้งรัฐบาลสำเร็จ ก็หวังว่าและเป็นรัฐบาลปั๊บก็แยกย้ายข้าราชการกูงบประมาณอะไรเยอะแยะหมด มีมือดีนะครับไปบังคับสสพรรคเพื่อไทยให้ออกจากพรรคไปอยู่ในพรรคบางพรรคหมด ก็หวังว่ามันเจ๊งแน่นอน ไปบี้สสเก่าที่แกนนำพรรคการเมืองให้ออกจากพรรคนะครับทำลายทุกอย่าง จนกระทั่งมองว่าพรรคเพื่อไทยยังไม่ถึง100ได้เกือบระดับ50เท่านั้นเองแป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับแล้วเอาคุณทักษิณไปติดคุกด้วย แป๊บเดียวเท่านั้นเองกระแสพลิกกลับ มาตอนนี้ไปดูนะครับเราดูไอ้สื่อต่างประเทศนะครับคือ Google Trend ซึ่งมีฐานตัวอย่างมากที่สุดของโลก และก็เป็นวิชาชีพที่สุดของโลกเนี่ย Google Trend นะครับพรรคเพื่อไทยเนี่ยมาอันดับหนึ่งนะครับ เกิน150 Google Trend นะครับและถ้าไปถาม Meta AI นะครับไปถาม Meta AI เนี่ยออกมาตรงกันเหมือน Google Trend เป๊ะเลย แต่มาโพลในประเทศนะครับ ถ้าเป็นโพลขนาดใหญ่ที่เป็นโพลทั่วไปนะครับไม่ว่าโพลที่ทำโดยสื่อมวลชนก็ดีหรือโพลที่เขาทำเปิดเผยทั่วไปที่มีตัวอย่าง ผู้ออกความเห็นเป็นแสนๆนะครับก็เหมือนกันก็สอดคล้องกันหมดมีแต่โพลของสถาบันการศึกษาบางแห่งเท่านั้นนะครับ ที่มีตัวอย่างประมาณ 1,700 เสียงเท่านั้นนะ ที่ไปทางตรงกันข้ามเพราะนอกจากไอ้โพลนี้แล้วนะครับ โพลทั้งหมดในประเทศไทยวันนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยมาลำดับหนึ่งสอดคล้องกับโพลระดับโลกของ Google Trend และ Meta AI นะครับ <coughs> นี่มันเกิดขึ้นได้ยังไง มันเกิดขึ้นเพราะว่า เกิดกระแส3อย่างเกิดขึ้นโดยพร้อมกันหนึ่งก็คือกระแสการฟื้นตัวของคนเสื้อแดง เมื่อครั้งที่นายทักษิณเขามีอำนาจในพรรคนะครับเขามีนโยบายให้มีสมาชิกพรรคเพื่อไทยเนี่ย20 ล้านคน แต่ทำได้มา10 กว่าล้านนะครับแล้วก็ชะงักงานไป มันเขามีสมาชิกเป็นคนเสื้อแดงพื้นฐานอยู่เนี่ย10 กว่าล้านคนไอ้พวกนี้เป็นผู้ปฏิบัติงานพรรคนะครับและวันนี้มันฟื้นขึ้นมาหลังจากซบเซาไปพักหนึ่งตอนนี้มันฟื้นขึ้นมาและมันฮือขึ้นทั่วประเทศ ไม่เห็นเลยครับที่หน้าเรือนจำวันนี้นับแต่นายทักษิณติดคุกเนี่ย ไอ้พวกแสดงไปจัดชุมนุมแสดงความรำลึกถึงอยู่ทุกวันทุกวันนี้นะครับวันหนึ่งหลายร้อยคนทุกวันนั่นคือการฟื้นตัวของคนเสื้อแดงซึ่งเป็นสมาชิกพรรคพื้นฐานพวกนี้ไม่ต่ำกว่า10 ล้านคนนะครับแล้วถ้าคน10 ล้านคนมันเคลื่อนไหวอย่างมีขบวนนี่นะครับอะไรจะเกิดขึ้น นี่คือ กระแสที่หนึ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไป อันที่สองกระแสไก่เชน fever ขึ้นมาอยู่ๆดร.เชนไก่เชนก็แล้วกันนะเรียกง่ายๆเนี่ย fever ขึ้นมาทั่วประเทศ และเป็นคนที่ทุกๆสังคมยอมรับได้และก็เห็นว่าไปได้สามารถเป็นผู้นำการยกเครื่องใหญ่ประเทศไทยได้ผมเองก็ต้องการคนแบบนี้ก็ไปคุยก็ถูกใจนะครับนี่ก็บอกว่าถูกใจและจากคนนี้แหละจะแก้ไขปัญหาชาติบ้านเมืองได้ เพราะถ้าเราจะปล่อยให้การเมืองเป็นแบบเดิมซื้อเสียงกันชิบหายไววอดเนี่ยไปไม่ไหวหรอก นี่อันที่สองที่มาสมทบขึ้นที่ทำให้เพื่อไทยมันกระแสมันพลิกอันที่สามกระแสสงสารนายทักษิณครับ เอานายทักษิณไปจำคุกเนี่ยคิดว่านายทักษิณจะแย่แล้ว ลืมนึกไปว่าหลังปฏิวัติ 4957 นายทักษิณก็อยู่ต่างประเทศ ไม่ถูกจำคุกก็ไม่ต่างกับ ถูกจำคุกถูกไหมครับเพราะไม่สามารถบริหารจัดการพรรคได้ อย่างนั้นเขายังบริหารจัดการจนพรรคได้รับชัยชนะเลือกตั้ง วันนี้อยู่ในคุกปรากฏว่าไงมันเกิดกระแสสงสารทักษิณขึ้นทั่วประเทศ เพราะคนเห็นว่าทักษิณไม่ได้รับความเป็นธรรมและหลายเรื่องตัวหลายตัวอย่างนะครับ คนเห็นว่าทักษิณเนี่ยถูกกลั่นแกล้งถูกใส่ร้ายโดยไม่เป็นธรรม ก็เกิดความสงสาร โดยเฉพาะสองเรื่องหลังเนี่ยครับคดี112เนี่ย ที่คณะกรรมการเห็นว่าไม่ควรฎีกาเนี่ยแล้วมาหักด่าน ล้มมติ ไปฎีกาเข้าซึ่งผิดหลักระเบียบแบบแผนนะครับอันที่สองเรื่องภาษี ซึ่งทั้งประเทศไทยเนี่ยไม่มีใครถูกประเมินภาษีเพราะซื้อขายหุ้นในตลาดหุ้นเลยมีนายทักษิณโดนคนเดียว คนก็เห็นว่าแกไม่ได้รับความเป็นธรรม และแกอยู่ในคุกแกก็สงบเสงี่ยมเจียมตัวนะครับคนก็สงสาร เมื่อกระแสเสื้อแดงฟื้นกระแสไก่เชน fever กระแสสงสารทักษิณมาประดังเข้าเนี่ย มันก็เกิดกระพือโหมทั่วประเทศสิครับเนี่ยมันเลยทำให้เกิดการพลิกกลับ และอย่าเข้าใจผิดนะคิดว่าทักษิณจำคุกแล้วแกหาเสียงไม่ได้ ตอนนี้นะแกอยู่ในคุกเนี่ยกลายเป็นความหวังของชาวคุกทั้งหลาย ว่าถ้าทักษิณออกจากคุกแล้วเนี่ยและถ้าพรรคเพื่อไทยชนะเลือกตั้งเนี่ย คนคุกทั้งหลายจะได้รับอานิสงส์ใบบุญที่จะมีความอยู่ดีกินดีขึ้น วันนี้ที่หลับที่นอนที่กินที่อยู่ไม่ดีทั้งนั้นอ่ะ แล้วก็หวังว่าถ้าทักษิณออกไปจะช่วยแก้ไขพวกนี้ได้ ไอ้พวกนี้ก็ นักโทษทั้งประเทศไทยมีกี่คน 300,000 คนครับ ก็เขียนจดหมายไปบอกครอบครัวญาติพี่น้องบอกให้พ่อพี่น้องพวกเราตัวเราจะสุขสบายขึ้นถ้าทักษิณได้มีบทบาทในรัฐบาลนะครับเพราะให้ช่วยกันไปเลือกพรรคเพื่อไทย ไอ้คน 300,000 คนเขียนจดหมายไปบอกครอบครัวญาติพี่น้องให้เลือกพรรคเพื่อไทย คนหนึ่งมีครอบครัวญาติพี่น้อง 4-5 คน 300,000 คนก็ไป1,500,000 คนถูกไหมครับเนี่ยไอ้พวกนักโทษมันช่วยหาเสียงกันทั้งประเทศแล้วอะไรจะเกิดขึ้น ท่านทักษิณวันนี้เนี่ยแม้ติดคุกนะครับแต่คนช่วยหาเสียงเยอะกระแสสงสารแกเยอะ ไอ้คนที่เคยฟาดฟันแกตอนนี้ก็สงสารอโหสิกรรมกันไปหมดแล้ว เนี่ยผมนี่เจอคนที่ต่อต้านทักษิณมาเยอะแยะไปหมดนะครับทุกคนก็อโหสิกรรมกันไปหมดแล้ว แล้วแกก็ขออโหสิกรรมคนอื่นด้วยไม่ผูกอาฆาตจองเวรกันในโอกาสปีใหม่นะครับ ก็เลยทำให้ทั้งสามกระแสเนี่ย มันเลยทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ย <coughs> มันคือกระพือโหมขึ้นมา ในขณะที่พรรคส้มนะครับ นับวันคะแนนจะด้อยถอยลง เพราะว่ายังวุ่นวายอยู่เรื่องแก้รัฐธรรมนูญเรื่องทหารมีไว้ทำไมอยู่เรื่อง112คนก็เห็นว่า ประเทศไทยมันไอ้สามเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาของประเทศเอาไว้ทีหลังและคราวที่แล้วฉันก็เลือกเธอแล้วเธอก็ไม่ยอมเป็นรัฐบาลเธอก็ไม่เป็นฝ่ายค้านคราวนี้ก็พรรคตั้ง ขณะเดียวกันพรรคภูมิใจไทยนะครับก็โดนกระแสอะไรก็โดนกระแสบ้านใหญ่ ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแหล่งรวมตัวของอสรพิษคิดชั่วทั้งหลายเนี่ยที่ไปอยู่รวมตัวกันอยู่เนี่ย ก็เลยคะแนนตกไป ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมภาคใต้ถึงวันนี้คนตายเท่าไหร่ก็ไม่รู้เรื่องคนเดือดร้อนเสียหายได้รับความช่วยเหลือแล้วยังก็ไม่พูดถึงกัน อะไรก็ปกปิดปิดบังกันไปหมด ได้รับผลกระทบจากคนไทยอพยพ 400,000 คนจากกระทบกระทั่งชายแดนได้รับผลกระทบจากปัญหาสแกมเมอร์ ได้รับผลกระทบจากฮั้วสว ว่าอยู่เหนือกฎหมายได้รับผลกระทบจากเขากระโดงได้รับผลกระทบจากที่ดินที่ใช้เป็นสนามบินนะครับ 4-5 กระทบเหล่านี้ มันเลยทำให้พรรคภูมิใจไทยเนี่ยแทนที่จะพุ่งทะยานนะครับก็มีตัวถ่วงตัวดึงแข้งดึงขาอยู่เพราะจึงไม่ได้มากไปกว่า120หรอกครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็น่าที่จะอยู่ได้ประมาณ130 140พรรคพลังพรรคประชาชนเนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณ140พรรคภูมิใจไทยก็น่าจะได้ประมาณ140มันไม่มีทางทะลุเกิน170 80ไปได้ เมื่อเป็นอย่างนี้พรรคเดียวก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้ถูกไหมครับก็ต้องจับมือกันทีนี้ด้วยเวรกรรมอะไรก็ไม่รู้ว่าเวลานุเวรอะไรก็ไม่รู้มันมาทันก็พอดี
ครับ
พรรคประชาชนกับพรรค ภูมิใจไทยเนี่ยเขาประกาศว่าเขาจะไม่ร่วมกันตั้งรัฐบาล
ครับ
เพราะสองพรรคนี้เมื่อไม่ร่วมกันตั้งรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ก็มาผสมลงจะไม่ร่วมเป็นรัฐบาลกับพรรคกล้าธรรม ซึ่งพรรคกล้าธรรมเนี่ยเขาผูกติดอยู่กับพรรคภูมิใจไทย เพราะฉะนั้นเลยทำให้หนึ่ง รัฐบาลที่จะร่วมกันระหว่างพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยเกิดขึ้นไม่ได้ถูกไหมครับ
ครับ
มันก็เหลือเพียงสองสูตรเท่านั้นเอง คือหนึ่งพรรคเพื่อไทยร่วมกับพรรคภูมิใจไทยตั้งรัฐบาล โดยมีพรรคกล้าธรรมเข้าร่วมนี่ก็เป็นสูตรที่หนึ่งก็มีเกิน250เสียงแน่นอน อันที่สองพรรคเพื่อไทยร่วมกับพรรคประชาชน ร่วมกับพรรคประชาธิปัตย์ ก็เกิน250เสียงแน่นอนเหมือนกันมันจึงเป็นสองสูตร เมื่อทั้งสองสูตรเนี่ย พรรคภูมิใจไทยเป็นรัฐบาลได้หนึ่งสูตร โดยพรรคเพื่อไทยต้องเข้าร่วม ขณะเดียวกันพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นรัฐบาลได้ทั้งสองสูตร ว่าจะร่วมกับพรรคภูมิใจไทยหรือร่วมกับพรรคประชาชน วันนี้เนี่ยครับมันมีแนวโน้มว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะร่วมกับพรรคประชาชนตั้งรัฐบาล เพราะในสองสูตรเนี่ยพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลทุกสูตร พอมีเขาว่าจะเป็นรัฐบาลทุกสูตรนะครับไอ้พวกกองเชียร์ก็ทำธรรมเนียมอยู่แล้วนะครับที่ไหนชนะก็เข้าด้วยช่วยกันตอนนี้ไอ้พวกกองเชียร์ก็เลยเทกันมาช่วยพรรคเพื่อไทยเพราะถือว่าเชียร์พรรคนี้ได้เป็นรัฐบาลแน่นี่ก็คือเป็นกระแสสมทบเข้ามาทำให้พรรคเพื่อไทยมีกระแสแรงขึ้นครับ
ก็เป็นสถานการณ์ปัจจุบันที่เราอัปเดตกันนะฮะ มีหัวข้อสุดท้ายที่อยากจะถามอาจารย์ในความคิดเห็นส่วนตัวนะครับว่าเที่ยวนี้เรามีบัตร3ใบใบสุดท้ายนี่เป็นการที่จะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบในการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือร่างรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ย อยากให้อาจารย์ช่วยรณรงค์หรือให้ความคิดเห็นส่วนตัวนิดหนึ่งนะครับว่าจะทำยังไงกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ดีครับ
ผมเชื่อว่าคนกาบัตรเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยจะน้อยมากครับ มันจะไปกาเบื่อบัตรเลือกตั้ง2ใบก่อน
ครับ
ส่วนไอ้บัตรแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยครับบางคนอาจจะไม่กาเลยนะครับหรือไม่ก็กาส่งเดชเพราะไม่ให้ความสำคัญอะไร
ครับ
เพราะปัญหาชาติจริงๆเมื่อกี้ไม่ได้อยู่ที่รัฐธรรมนูญ
ถ้าอย่างนั้น
ปัญหาชาติจริงๆอยู่ที่ระบบการเมืองมันจันไร ซึ่งสามารถแก้ไขได้โดยไม่ต้องมีแก้รัฐธรรมนูญนะครับไปแก้ไขกฎหมายเลือกตั้งไปแก้ไขไอ้เรื่ององค์กรอิสระให้ดีก็จบแล้ว
ครับ ครับ
ปัญหาชาติมันอยู่ที่ ระบบราชการที่ทุจริตโกงชาติฉ้อราษฎร์บังหลวง มันแก้ไขได้โดยการปรับปรุงกฎหมายกระทรวงทบวงกรมไม่ต้องรัฐธรรมนูญ
ครับ
และรัฐธรรมนูญก็ได้วางระบบการปกครองมาแล้วส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นซึ่งสามารถใช้ได้
ครับ
แก้ไขได้โดยไม่ต้องใช้แก้รัฐธรรมนูญเลย และปัญหาชาติที่สำคัญก็คือปัญหากฎหมาย ที่ไม่เป็นธรรมคนอยู่เหนือกฎหมายทำผิดแล้วไม่ต้อง
ครับ
อยู่ใต้บังคับกฎหมายมีแต่หมาและคนจนที่อยู่ใต้บังคับกฎหมาย มันก็แก้ไขได้โดยไม่ต้องแก้รัฐธรรมนูญ ถัดมาก็คือปัญหาเศรษฐกิจก็แก้ไขได้โดยไม่ต้องแก้รัฐธรรมนูญ ถัดมาคือปัญหาที่ดินที่วันนี้ที่ดิน2 ใน 3ของประเทศเนี่ยเป็นแหล่งบ่มเพาะความขาดแคลนยากจนล้าหลัง เป็นแหล่งบ่มเพาะปัญหาของชาติก็สามารถแก้ไขได้โดยไม่จำเป็นต้องแก้รัฐธรรมนูญ มันไปแต่ต้องทำไมให้มีปัญหาเอาเรื่องเร่งด่วนไม่ดีกว่าเหรอ
แต่ในเมื่อประชามติมันได้ลงแล้วเนี่ย มันก็ต้องทำตามที่
ก็ลงไปนะครับแต่ว่าคนจะไม่สนใจอย่างผมนี่ผมไปผมไม่กาบัตรนี้
ก็เป็นการเขาเรียกว่าอะไรอะเลือกทางเลือกให้ประชาชนเลือกว่าจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบในการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือจะไม่ไปลงก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับก็เป็นสิ่งที่เราต้องเอาความคิดตรงนี้ไปพิจารณาด้วยรอบคอบว่า จะทำยังไงในสิทธิเสรีภาพที่เราจะลงความเห็นนะครับ สุดท้ายครับอาจารย์อยากให้อาจารย์ทิ้งท้ายนิดหนึ่งว่าถ้าอย่างงี้เราจะได้รัฐบาลที่เขาเรียกเข้มแข็งไหมเที่ยวเนี้ยเข้มแข็งและแก้ไขปัญหาประเทศไทยแบบจริงจังไหม ในความเห็นอาจารย์
คือตอนนี้นะครับแคนดิเดตนายกเนี่ยมี2พวก พวกหนึ่งก็เสนอยกเครื่องประเทศไทยซึ่งมีดร.เชนคนเดียวนะครับ
อืม
อีกพวกหนึ่งก็เสนอว่า กูไม่เอามึง แล้วมันประชาชนจะได้อะไรขึ้นมากับนักการเมืองประเภทนี้นะครับ
ครับ อาครับ
ไอ้พวกหนึ่งก็คือกูจะเอาเงินไปแจกเอาเงินมึงไปฟาดกับบาลมึง
<chuckles>
ซึ่งจะเป็นรูปแบบต่างๆเนี่ยไอ้พวกนี้เหลวไหลที่สุดนะครับ
ครับ
ประชาชนจะไม่เอาไอ้พวกนี้แล้วครับ
อา
ต้องเลือกยกเครื่องประเทศไทยยกปฏิวัติใหญ่ประเทศไทยขึ้นมาแก้ปัญหา
ก็ เห็นด้วยครับเราต้องยกเครื่องประเทศไทยแล้วก็ทำให้ประเทศไทยใสสะอาดแล้วปฏิรูปครั้งใหญ่อันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องทำอยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็ได้ความเห็นแล้วก็ได้ความเข้าใจกับสถานการณ์โลกครบถ้วนนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าอาจารย์จะให้เกียรติทางรายการแล้วก็มีโอกาสได้คุยกันอีกต่อไปนะในคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้เราจะอัปเดตข้อมูลต่อๆไปกับอาจารย์เรื่อยๆนะครับท่านที่สนใจติดตามชมอาจารย์ไพศาลพืชมงคลนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DB ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร